ต่อไปจะเป็นวิธีการ retouch ภาพและก็แต่งภาพ เราจะทำการใส่สี แต่งหน้า ของนางแบบนะครับ โดยใช้ วิธี Blending Mode เริ่มจากการ retouch ภาพก่อน ใช้ Stamp Tool ปรับค่า opacity ให้เหลือ 20% ปรับขนาดบัตรให้ ใหญ่เล็กน้อย ทำการคลิกไปเรื่อยๆ ตามรอยแก้มของแบบนะฮะ ต้องระวังให้มัน ดูแล้วเป็นธรรมชาติด้วย ไม่งั้น หน้ามันก็จะผิดเพี้ยนไป โอเค เมื่อเราดูว่าใช้ได้แล้ว ตอนนี้เราจะเริ่ม ใส่สี เริ่มจากทาริมฝีปากให้กับแบบก่อน เราสร้าง layer ใหม่มา1 layer แล้วเปิดที่ Palette Swatch เลือกสี ผมจะเลือกสีชมพูอ่อน ครับ ใช้เครื่องมือ Brush Tool ปรับค่า Opacity ให้เหลือ 50% แล้วทาไปบริเวณ ริมฝีปาก จะสังเกตได้ว่า สีมันจะเป็นปืดๆแล้วก็ลบส่วนที่เป็นรอยริ้วรอยของริมฝีปากนะครับ เราจะต้องทำการไปที่ Blending Mode และเลือกที่ Color ปรับค่า opacity ให้เหมาะสม จะเห็นว่ามีสีที่เลยจากริมฝีปากมาเราจะใช้การ มาร์กเพื่อลบ ส่วนที่สี ที่เราไม่ต้องการออก เรายังสามารถแก้ไขสีที่ริมฝีปากได้ด้วยโดยการไปที่ Layer Adjust Hue Saturation กดเครื่องหมายกด Control ที่ Alternate ที่คีย์บอร์ด ระหว่าง Layer ริมฝีปากกับ Color Adjust เพื่อ เลือกให้ Color Adjust ทำงานเฉพาะ Layer ริมฝีปาก ตอนนี้เราก็จะสามารถ แก้สี ได้ตามต้องการ ดูภาพใหญ่ โอเค ผมจะตั้งชื่อ layer นี้ว่า เมาส์ ต่อไปเราก็จะทำการปัดแก้ม ผมตั้งชื่อ layer นี้ว่า Face เหมือนกัน ขยายบัตรให้เหมาะสม กับขนาดของพื้นที่ที่เราใช้ ครับ ทาไปบริเวณแก้มที่เราต้องการ ทำสี ไปที่ Blending Mode เลือก ลองคลิกลงมาเรื่อยๆนะ เราสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมว่า โหมดไหนจะเหมาะกับหน้าของแบบ ผมเลือกเป็น Soft Light นะครับ และจะลบส่วนเกินของสีโดยการใช้ Mask ลบออก ถ้าเกิดสีที่เราเลือกไว้มัน มากเกินไปเราก็สามารถปรับให้อ่อนลงโดยไปที่ opacity แล้วก็ ปรับความเข้มของสีได้ เรายังสามารถปรับสีได้โดยที่ไปที่ Color Adjust Hue Saturation เหมือนเดิมครับ กด Alternate ระหว่าง Layer เพื่อทำงานเฉพาะ Layer Face คราวนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้แล้ว โอเค อันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าลูกกระตาของแบบเนี่ยจะดูเล็ก ผมจะทำให้มันดูใหญ่ขึ้นมาสักหน่อย โดยไปที่ Filter Liquify ไปที่เครื่องมือ Broad Tool นะครับ ขยายรูปออกมา ปรับขนาดบัตร ให้พอดีกับลูกตาค่ะ ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเรากด มากเกินไป รูปมันก็จะผิดเพี้ยน กลายเป็นรูปล้อเลียนได้ อย่างเช่นลักษณะอย่างนี้ โอเค ผมจะไปที่เครื่องมือ Reconstruct Tool เพื่อ Revert กลับ ไปที่ Brush Tool ค่อยคลิกนะครับ ค่อยๆคลิก แล้วก็ไปที่เครื่องมือ Forward Warp Tool นะครับ เราจะสามารถ เลื่อน ขยับภาพได้ ปรับที่ Brush Pressure เป็น 50 ผมจะค่อยๆขยับตรงนี้ส่วนลูกตา เพื่อจะให้ดูสมจริงมากขึ้น ได้แล้วลองกดโอเคดู คราวนี้เราก็จะได้ตาของแบบที่ดู ใหญ่ขึ้นสวยขึ้น นะครับ คราวนี้เราจะมาลองเปลี่ยนสีผมของแบบดูบ้าง สร้าง layer ใหม่ layer หนึ่งผมจะตั้งชื่อ layer นี้ว่า hair นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสี ไปที่ swatch หรือไว้ที่ color picker forward ออกเป็นสี น้ำตาลเข้ม ทองหน่อยละกัน โอเค ไปที่ layer ทำการทาสีผม นะครับ ทาไปทั่วบริเวณผม ส่วนที่เกินเราไม่ต้องกังวลเพราะเราสามารถจะมาลบภายหลังได้ด้วยการใช้เครื่องมือ Mask Tool นะครับ เหมือนเดิมเราไปที่ Blending Mode เพื่อเลือก ผมไปที่ Soft Light แล้วก็ ใช้เครื่องมือ Mask Tool ลบส่วนที่เกินออกมาออก ปรับขนาดบัตรให้เล็กลงกด X สลับ สามารถเปลี่ยนสีผมได้โดยการไปที่ Color Adjust นะครับ เปลี่ยน ไปที่ Layer เดินเปิด Alternate ระหว่าง Layer เปลี่ยนสีลองเปลี่ยนสีดูตามที่เราต้องการ โอเค ตอนนี้เราก็ได้สีผมที่เปลี่ยนไปแล้ว คราวนี้เราจะมาลองเปลี่ยนสีผิวของแบบดูบ้าง สร้าง layer ใหม่ผมตั้งชื่อว่า skin ไปที่ Swatch เลือกสีเหลืองอ่อนนิดๆเป็น Color Picker แล้วทาสีทั่วบริเวณผิวของแบบ เหมือนเดิมเราแก้ไขสีจากการไปที่ Blending Mode แล้วเลือก ผมเลือกเป็น Soft Light นะครับ แล้วก็ ไปที่ Adjust Color Hue Saturation เราสามารถปรับเปลี่ยน ค่าสี ได้ตามต้องการ ริมฝีปาก ผมว่ามันอ่อนไปหน่อย ต้องการเข้มนิดนึง สามารถเพิ่มได้ไปที่ Curve Level เพิ่มค่า opacity ของสีเข้มขึ้น คราวนี้ฉากหลัง ผมต้องการให้ออกเป็น เหมือนกับฤดู หน้าหนาวที่ใบไม้แห้งก็จะทำการเปลี่ยนสีโดยการ ไปที่ swatch จะใส่สีแดงลงไป บวกสีส้ม ท้ายทั่วฉากหลัง โอเค ในส่วนที่มันเกินออกมาเราใช้ Layer Mask ในการลบ ตอนนี้เราลองมาเปลี่ยน Blending Mode ดู ผมก็จะใช้ Soft Light เหมือนเดิม ลองดูตัวอื่นดูบ้าง สังเกตว่าช่วงคอของแบบก็ยังดำอยู่นิดหน่อย ผมทำการ อะไร เล่น แป๊บนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปแบบ ของการแต่งหน้าที่ ค่อนข้างจะ โอเคดูดีกว่าตอนแรก เราก็เซฟไปที่ ตัวอย่าง เซฟเป็นไฟล์ PSD เป็นมี-12 กดเซฟ เราจะมาดูผลระหว่าง ก่อนแต่งกับหลังแต่ง before กับ after นี่คือภาพยังไม่ได้แต่งนะฮะ นี่คือภาพที่เราแต่งกันมาแล้ว และนี่คือวิธีการแต่งหน้าโดยการใช้เครื่องมือ layer เข้ามาช่วย